ตอนนี้เรามาอยู่ที่ ริมทะเล มาชม ความสวยงามของ ทะเลที่นิวซีแลนด์นะครับ ตอนนี้อยู่ตรงหน้าผานะ หน้าผาหิน น้ำใส ทะเลที่นี่น้ำใสนะครับ คุ้มค่าที่มาที่นี่ ต้นสนนะฮะขึ้นบนหน้าผาหิน ข้างริมทะเลก็จะเป็นเขานะมีแต่ต้นสนแล้วก็ต้นไม้เล็กๆ